เดี๋ยววันนี้พวกเราจะพาทุกคนออกมาตามหา monster ในเกม Roblox กันต่อดีกว่านะ
หา monster ในเกม Roblox เราเนี่ยนะ
ใช่แล้วมีอย่างเยอะมากๆเลยละขอบอกเดี๋ยวเปิดให้ดู
ไหนอ่ะ
นี่ไงโอ้โห มีเยอะแถมมี Skibidi มี Titan Speakerman แล้วก็มี monster ที่เป็นเพื่อนของ Rainbow Friends อย่างเยอะเลยอะ
นี่ใครอ่ะเนี่ย
อันนี้คือคุณยีราฟ
ยีราฟเนี่ยนะ
เดี๋ยวนะ ทำไมคุณยีราฟของเรากลายเป็นสีฟ้าโอ้โหแล้วที่สำคัญนะเขามีเป็นแบบ jump scare action ได้ด้วยละขอบอก
อ๋อที่ลุกขึ้นเต้นเมื่อกี้เนี่ยนะ jump scare
ใช่แล้วอย่างน่ารักเลยอะ
แล้วพี่เอกก็ตกใจดีไหมเนี่ย
ตกใจก่อนก็แล้วกันอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ หายไปไหนแล้วพี่เอก
อยู่ข้างนอก
ข้างนอกไหนอ่ะ
คัมมอน
เดี๋ยวก่อนมานี่แล้วเขานี่ไง Titan Speakerman
ไหน Titan Speakerman
นี่ไง Titan Speakerman ของเรามีเลเซอร์ยิงพลังได้ด้วยละขอบอก
เฮ้ยเขามีท่าทางแบบนี้ให้ด้วยเหรอ
โอ้ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราจะต้องรีบออกตามหา Titan Speakerman ให้เจอแล้วล่ะนะ
อ้าวพี่ฝนกดอะไรไปเมื่อกี้เนี่ย
ฮะเป็นปุ่มเปิดปิดประตู open กับ close
อ๋อเปิดปิดประตูนี่เราเป็นอู่รถหรือไงเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนข้างหลังเขาไปตามหาอะไรกันบนนั้นแล้วน่ะ
มาทางนี้ดีกว่า
ตรงนี้มีกล่อง lucky block แถมฝั่งนี้เดี๋ยวก่อน
นู่น
นั่นอะไรหรอ
น่าจะหาง่ายสุดแล้วแหละ
เขาบอกว่าให้ตอบคำถามใช่หรือเปล่า
ใช่แล้ว2บวก2
2 บวก 2เท่ากับเท่าไหร่
2บวก2เท่ากับ1 2 3 4 4 4 4 4
เท่ากับ 4เท่ากับ4นั่นไงคำตอบที่เรากำลังจะต้องกด
กดดิ
เลยนะกด4นะ
โอ้ประตูเปิด
โอ้แสดงว่าเราตอบคำถามถูกใช่หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวน่ากลัว
ระวังให้ดีข้างในดูเหมือนว่าจะมีอะไรบางอย่างแปลกๆไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอะ
ตรงนู้นมีอะไรก็ไม่รู้อ่ะพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนนะเป็นเครื่องหมายคำถามมีทั้งสองฝั่งงั้นฝั่งนี้ก่อนก็แล้วกัน
เฮ้ย monster
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราได้ monster เพื่อนของ Rainbow Friends มาคนนี้ชื่ออะไร
เดี๋ยว คนนี้ไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือเมื่อกี้มีสิงโตลุกขึ้นเต้นด้วย
มีสิงโตลุกขึ้นเต้นด้วยใช่แล้วเดี๋ยวก่อนหาก่อนก็แล้วกันเขาอยู่ตรงไหนอ๋อนี่ไงเจอแล้วแปลงร่างโอ้โหนี่เขาเป็น monster ที่มีสองสีอย่างเท่เลยอะขอบอก
เฮ้ยพี่เอกหล่น
หล่นไปไหนอะ
โอ้โหหล่นออกมาข้างนอกเลยอะ
อยากจะบอกว่าตอนนี้พี่ฝนได้คุณคนนี้มาหน้าตาเหมือนหอยทากเลยอะ
เป็นหอยทากงั้นเหรอ
ใช่แล้วเป็น snail อะแต่ว่ามีปากที่มีฟันเยอะๆเดี๋ยวแปลงร่างให้ดูก็แล้วกัน
อ๋อเปิดเลยเปิดเลย
ก่อนเปิดขอ jump scare ก่อนนี่โอ้โหโอ้โหจะน่ากลัวหรือจะน่ารักดีละทีเนี้ย
งี้ก็ไม่กลัวแล้วแหละแบบเนี้ย
<laughs> อย่างเท่อย่างน่ารักเลยเดี๋ยวขอแปลงร่างเป็นคุณคนนี้ก่อนก็แล้วกันนี่ไงพี่ฝนเจอแล้วคุณที่เหมือนกับ snail นี่เดี๋ยวขอเปิดก่อนเปิดแล้วนะ
เปิดเลย
นี่ไง มีฟันแหลมหน้าตา จะว่าไปก็เหมือนปลาหมึกเหมือนกันนะเนี่ย
ดูยังไงเป็น snail เนี่ย
นี่ไงหอยทากนี่ไง snail มีสองตา
แล้วเขา jump scare เป็นอะไรอ่ะ
นี่ไง jump scare เป็นแบบนี้หน้าก็จะสั่นๆนิดหน่อยนะพี่ฝนครับแล้วข้างหลังนี้ใครนะครับ
นั่นนะดิใครก็ไม่รู้พี่ฝน
พี่ฝนคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนของเราเฮ้ยเดี๋ยวก่อนพอกดเปิดประตูตรงห้องส้วมตรงนี้มีใครออกมา
เฮ้ยเก็บได้ด้วยอ่ะ
เก็บอะไร <laughs> เก็บอะไรงั้นเหรอ
คนเมื่อตะกี้นี่ไง
เก็บได้เหรอ
เขาวิ่งชนพี่เอกไป
วิ่งชนไปแล้วก็เก็บได้เลยในนี้ไม่เห็นจะมีอะไรเลยอะ
เมื่อกี้มีสิงโตเต้นใส่พี่เอกด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนนะในประตูนี้มีอะไรบางอย่างเฮ้ยดูมันว่าเราจะต้องขุดแล้วล่ะ
เราต้องขุดท่อนี้ลงไปพี่ฝน
ฮึบฮึบชึบฮึบชึบฮึบโอ้โหล่วงลงมาแล้ว
โอ้โหลงมาเจอพอดี
นี่คืออะไร
คนเมื่อกี้นี่แหละ
อ๋อเนี่ยนะเหรอน่าจะเป็นคุณถั่วฝักยาวหรือเปล่า
อ๋อเป็นคุณกรีนน่ะเหรอ
เดี๋ยวขอเปิดดูหน่อยก็แล้วกันนี่ไงเจอแล้วแถมพี่ฝนเจอคุณคนนี้ด้วยนะ
เจอใครมาน่ะ
เดี๋ยวคุณมันฝรั่ง
มันฝรั่ง
นี่ไงคุณมันฝรั่งเดี๋ยวออกมาข้างนอกให้ดูใกล้ๆก็แล้วกัน
ไปไหนแล้ววะ
นี่ไงคุณมันฝรั่งจริงๆด้วย
นี่พี่ฝนใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้วคนนี้พี่ฝนเองหน้าตาเหมือนคุณมันฝรั่งมากเหรอ
ให้ข้างๆนั้นเจ้าโบ้ป่ะเนี่ย
ไหนเหรอ
ข้างๆกันน่ะ
อ๋อเออใช่นี่โบนี่นา
บู
โอ้มี monster โบด้วยเหรอเนี่ย
นี่นายมากลายเป็นนักวิทยาศาสตร์โบ้ไปตั้งแต่เมื่อไหร่
โบกลายเป็นนักวิทยาศาสตร์อย่างเท่เลยอะมาดูอะไรฝั่งนี้เร็วเข้า
อันนี้อะไรรถถังอะไรเนี่ย
มีรถถังแล้วก็มีโถส้วมสกีบิดี้เดี๋ยวก่อน หน้าตาคุ้นๆ
รถถังอะพี่ฝนแต่ข้างๆนี่เอ๊ะ
นั่นก็พี่ฝนเหมือนกันดูสิฟันเหรอ
อ๋อเป็นสกีบิดี้แบบมีดาบเลเซอร์ด้วย
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะโบนายมาอยู่ตรงนี้อีกแล้วเหรอ
บู
เดี๋ยวขอคุยกับโบนิดนึงก่อนดีกว่า ดูมันว่าโบเขากำลังจะบอกอะไรเราบางอย่างนะ
ถ้าเราหาเพื่อนข้างล่าง3คนเจอเราสามารถจะได้เพื่อนข้างบนมาอีกคนหนึ่งด้วยนะ
หมายความว่าเราจะต้องออกตามหาเพื่อนทั้ง3คนถึงจะแลก1คนได้งั้นเหรอ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวก่อนนะตรงนี้คืออะไรเนี่ย
มีก้อนหินนะพี่ฝน
ข้างบนพี่ฝนเจอคุณนุบ
เฮ้ย
วิเดี๋ยวก่อน คุณนุบของเรากลายเป็นดากอน
เนี่ยเขี้ยวกุดอะ
เดี๋ยว เขี้ยวกูดเหรอ
เขี้ยวกุดไงตัวดำๆอะ
เดี๋ยวขอเปิดให้ดูหน่อยก็แล้วกันไหนล่ะเขี้ยวกุดที่เป็นมังกร ยังหาไม่เจอเลยอะ
อยู่ข้างบนนะเปล่า
นี่ไงเจอแล้วเปิดเลยก็แล้วกันนะแปลงร่าง ว้าวอย่างเท่เลยอะ
มาแล้วเดี๋ยวมายีราฟมายืนข้างๆ
jump scare โอ้โหมีรูปหัวใจเต็มไปหมดเลยทุกคน
พลังความตกใจแห่งความรัก
พลังแห่งความรักเดี๋ยวขอเดินดูหน่อย
<laughs> ทำไมแถวนี้ดูวุ่นวายแท้
โอ้น่ารักจังอ่ะดูสิมีรูปหัวใจอ่ะเต็มไปหมดเลยอย่างนี้นะเราจะต้องออกตามหาเพื่อนที่เป็น monster ให้ได้เยอะๆเลยนะขอบอก
แล้วพี่ฝนจะไปตามหาตรงไหนต่อเนี่ย
เมื่อกี้พี่ฝนสังเกตเห็นนะมีประตูของปุ๊กปิ๊กด้วยล่ะ
ประตูของปุ๊กปิ๊กคืออะไรอ่ะ
นั่นไงเจอประตูของปุ๊กปิ๊กแล้ว
นั่นไม่ใช่ฉันนะฉันหลอกวันนั้นน่ะ
ไม่ใช่นายได้ยังไงนี่คือแมวปุ๊กปิ๊ก
แมวปุ๊กปิ๊กตรงไหนกัน
นี่ไงหน้าตาของนายเลยเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนพอกดปุ๊บปุ๊กปิ๊ก นายเปิดประตูให้ฉันเหรอ
ฉันไม่ได้เปิด
ดูมันว่าจะมีอะไรบางอย่างข้างล่างนี้นะ
ข้างล่างมีหลุมอยู่พี่ฝน
เฮ้ยพอหล่นลงมาปุ๊บ เจอห้องแห่งความลับปั๊บ
ไม่ใช่ปุ๊กปิ๊กจริงๆด้วย
นั่นคือใคร
นั่นคือแมวเป้า
แมวเป้างั้นเหรอ
ฮะแมวเป้าเหรอ
เพื่อนนายแน่นอนเลยปุ๊กปิ๊ก
ไม่ใช่เพื่อนฉัน
แต่เดี๋ยวก่อนตรงนั้นคืออะไรอ่ะ
เหมือนจะให้กระโดดไปเก็บอะไรบางอย่าง
เป็นด่านออบบี้เล็กๆที่เราสามารถกระโดดง่ายๆเหรอ
เฮ้ยได้แล้ว
ได้อะไรมาเหรอ
กระโดดมาเก็บดิ
ให้พี่ฝนกระโดดไปเก็บใช่ปะ
ใช่แล้ว
ฮึบจึบมาแล้วโอ้โห นี่ไง Titan Speakerman
นี่เลยที่เรากำลังตามหากัน
ใช่แล้วทุกคนเรากำลังออกตามหา Titan Speakerman แต่คิดว่านะในนี้น่าจะต้องมีเส้นทางอะไรบางอย่าง
หืม
โอ้นั่นไงจริงๆด้วย
ได้มาอีกแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่คือใครกันเนี่ย
หน้าตาคล้ายๆเรดอยู่เหมือนกันนะ
เป็นคุณเรดงั้นเหรอ
แต่ทำไมตัวแปลกๆก็ไม่รู้อ่ะ
ฝั่งนี้มีประตูโอ้โหเป็นประตูมิติออกไปที่ไหนก็ได้
เหมือนเราจะกลับมาที่โบนะเนี่ย
กลับมาที่เดิมเหรอ
กลับมาข้างหน้านี่ไง
เดี๋ยวก่อน ฝั่งนู้นก็มีอีก
ฝั่งไหนมี
นี่ไงเจออะไรบางอย่างเครื่องหมายคำถาม
ฮะ
เดี๋ยว อันนี้คุณน้ำปั่นม่วง
เป็นน้ำปั่นม่วงที่ใส่หมวกซานตาคลอสด้วยพี่ฝน
ข้างบนเจออีกแล้ว
ข้างบนกระโดดเลย
ฮึบฉึบกระโดดง่ายมากเลยอยากจะบอกว่าด่านนี้เราสามารถกระโดดได้2 ครั้งนะขอบอก
เก็บเลยนะ
เก็บเลยเก็บเลยเฮ้ยได้อะไรมา
เฮ้ยพี่เอกได้คุณเหลืองฝั่งนู้นน่ะ
พี่ฝนได้นี่มาหน้าตาเหมือนจอร์จเลยแต่แบบว่าสีม่วง
จอร์จม่วงเหรอ
น่าจะใช่นะ อันนี้คุณกระต่ายบันนี่
เออคุณเอมมี่เหลือง
กระต่ายบันนี่สีเหลืองเดี๋ยวก่อนนะได้มาเยอะเหมือนกันเอาอย่างนี้ดีกว่าเรามาเปลี่ยนร่างให้กลายเป็นคุณ Titan Speakerman ก่อนดีกว่านะ
ก็เปลี่ยนเลยพี่ฝน
ฮึบฉึบ ว้าอย่างเท่เลยอะ
ทำไมตัวเล็กกว่าพวกนั้นนี่ไง
เดี๋ยวก่อนเราจะต้องกด action ฝั่งนี้ใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
เฮ้ยเขาบินได้
เขาบินแล้วเขาก็มีการปล่อยพลังขึ้นโซนิกบูม
เดี๋ยวออกมาข้างนอกฝั่งนี้ดีกว่าจะได้มองเห็นชัดๆนี่ไงเดี๋ยวพี่ฝนขอ jump scare อีกรอบหนึ่งฮึบ แปลงร่างกายเป็น Titan Speakerman มีพลังมหาศาล
พี่เอกว่ามันไม่น่ากลัวนะ
ไม่น่ากลัวก็ไม่น่ากลัวไงไททันของเราเป็นพระเอก
มันดูเท่
ใช่แล้วเท่มากเลยละขอบอกเดี๋ยวขอปล่อยพลังก่อนแบบนี้ Skibidi Toilet จะไม่กล้าเข้ามาถล่มเมืองของเราแน่นอน
แล้วเราจะเจอไหม Skibidi เนี่ย
วันนี้เราอาจจะไม่เจอ <laughs> เพราะว่าเราจะต้องเปลี่ยนร่างเป็นคุณคนนี้ก่อนคุณกระต่ายบันนี่
นี่น้ำปั่นม่วงข้างล่างเมื่อตะกี้นะ
โอ้ยอย่างเท่โอ้โห พอ jump scare ปุ๊บเขามีหัวใจด้วยละขอบอก
นี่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 ดูนี่ดูนี่
น้ำปั่นม่วงเขาตีลังกาได้ด้วยงั้นเหรอ
เขากำลังปั่นตัวเองอยู่ไง
โอ้เขาปั่นตัวเองอยู่คุณบันนี่เขากำลังส่งหัวใจบอกรักทุกคนนะจ๊ะจุ๊บ
จะน่ารักหรือน่ากลัวดีอ่ะ
น่ารักมากเลยเมื่อกี้นี้เราได้คุณเรดมาเดี๋ยวขอแปลงร่างก่อนก็แล้วกัน นี่ไงโอ้โห เรดก็น่ารักนะเนี่ย
จะว่าไปคล้ายๆกรีนนะ
ฮะคล้ายๆคุณถั่วฝักยาวงั้นเหรอ
ใช่แต่ว่าเป็นเรดแทนอ่ะ
อ๋อนี่ไงพอเดินแล้วปุ๊บขาเขาก็จะแบบอย่างนี้เลยทุกคนกระโดดได้ด้วย
เวลากระโดดมีเอามือมาติดๆกันด้วย
น่ารักตะมุตะมิเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะนี่นายเหรอจอร์จ
ฮะนี่จอร์จเหรอเนี่ย
<laughs> โอ้โหน่ารักปล่อยพลังได้อย่างเท่เลยอะ
จอร์จเขาเรืองแสงอ่ะ
ฮะเออใช่จอร์จเรืองแสงแต่เดี๋ยวก่อนนะตกลงใช่นายจริงหรือเปล่า พี่ฝนครับถ้าเป็นจอร์จแล้วต้องสีเขียวอันนี้สีม่วงน่าจะไม่ใช่จอร์จแล้วนะครับ
คงอย่างนั้นน่ะน่าจะเป็นหิ่งห้อยอะนะ
หิ่งห้อยเหรอ
หิ่งห้อยอะเรืองแสง
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวพี่ฝนขอแปลงร่างเป็นคุณน้ำปั่นม่วงก่อนก็แล้วกัน
อ้าวพี่เอกแปลงไปแล้วไงอ่ะ
เดี๋ยวสิพี่ฝนยังไม่ได้ jump scare แปลงร่างเลยนี่ไง น้ำปั่นม่วงอย่างน่ารัก
เนี่ยเขาปั่นตัวเองเห็นเปล่า
ใช่แล้วน้ำปั่นม่วงชอบกอดนี่ ถ้าเอามาสู้กับ Titan Speakerman ใครจะชนะกันแน่เนี่ย
เขาสู้กันไม่ได้อันนี้เขาให้เล่นกันได้อย่างเดียว
ขอสู้หน่อย <laughs> โอ้โหน่ารักมากๆเลยอะ
อืมใช่แล้วพี่ฝนว่าแต่ว่ามีตัวอื่นอีกหรือเปล่าอ่ะ
แล้วเดี๋ยวก่อนนะดูมันว่าพวกเราเนี่ยจะมีกล่องของขวัญอะไรบางอย่างที่สามารถเปิดได้ด้วยนะขอบอก
เขาส่งเพื่อนมาให้อีกเหรอ
ใช่แล้วนี่ไงกล่องของขวัญมีเครื่องหมายคำถามอยู่ทางซ้ายมือเนี่ย
รออะไรกดสิจ๊ะ
ให้ลองกดเลยใช่เปล่า
กดแล้วพี่เอกเปิดแล้ว
กดมาจะได้อะไรฮึบ
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดแล้วได้อะไรมา เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นี่คุณปูอลาสก้าหรือเปล่า
นี่ปูหรือกุ้งเนี่ย
ปูนี่ไง
อ๋อเอาปูปูปู
อ๋อเป็นปูอย่างเท่เดี๋ยวปูอยู่ไหนหาไม่เจอ
ข้างล่างข้างล่าง
ข้างล่างตรงไหนอ่ะ
ลงไปอีก
ลงไปอีกเหรอ
อีกตีดหนึ่ง
นี่ไงเจอแล้ววันนี้เราหาได้เยอะเหมือนกันแถมได้ของรางวัลพิเศษมาด้วยนะขอบอก
นี่เขาเอากามชนกันนี่ดีๆนี่
งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปนี้ของพวกเราแล้วล่ะก็
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
วันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนรักทุกคนนะจ๊ะบุยบุย
บุยบุย